และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มร้องเพลง
ครับ ครับ
ขอโทรศัพท์ดูเนื้อแป๊บนึงได้ไหม
ครับ คือ
ตอนแรกอ่ะก็ซ้อมกันมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ฮะ
เล่นเกมไปปุ๊บเริ่มงงแล้ว
เออ
ว่าเนื้อคืออะไร
สบายสบายอยู่แบบครอบครัว
เออ พร้อมนะ
พร้อมครับ
ยกไปทีกับคิดและสิงโต
พังไหมอันนี้คือพังไหมอันนี้ไม่พังไหม
ถามว่าพิงอ่ะพังไหม อ๋อไม่นะ
พิงยังไม่พังแล้วกันนะ
โอเค
เพราะมาก จริงๆนะ
พี่คิวเป็นพยานได้ว่าตอนเราซ้อมอ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องถือเนื้อเลย
จริง
แต่การที่พอวันจริงเราลืมเนื้อนั่นแปลว่าเรายังจำไม่ได้
ฮะ นั่นหมายความว่าเราซ้อมกันในวันจริง
อ่า
ครับมันก็เลย
<laughs> ครับผม ก็ถูกนะฮะ
แต่จริงๆแล้วมันก็ พิงนะ
อืม
พังนะด้วยไม่พังด้วย
พิง
ไม่พิงดีกว่า
ไม่พิงดีมากแล้วผมรู้สึกว่า ผมฟังคุณมา3 ปีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้คุณพร้อมที่จะออกอัลบั้มด้วยกันได้แล้วนะเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะด้วยรูปประโยคมันเหมือนชมนะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปตอน3
อ่า
ปีที่แล้วมันก็จะมีความแบบเอ๊ะ
เมื่อก่อนเราไม่ได้ขนาดนั้นเลย
ไม่ แต่ว่า คุณร้องดีจริง
ครับ
และลายประสานดีมากด้วยนะฮะมีความสุขกันไหมครับ ฮะ แต่งานเรา
แต่เป็น2 เพลงที่ไม่เคยเอาไปร้องที่ไหนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่แบบร้องแบบด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับผมชอบจริงเลยตรงที่ผมถามว่ามีความสุขกันไหมครับ มีแต่ตอนนี้งานเราเลทแล้วนะ
ต้องขอโทษเกมแรกของผม2
เพราะฉะ
คนด้วย
นั้นเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้ว
ครับ
เดี๋ยวอยากให้คริสสิงห์ได้ฝาก photobook สักนิดหนึ่ง
อ่า
นะแล้วเดี๋ยวรวมไปถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วนี้ เรายืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้ใกล้ๆกันอีกนิดนึงอ่ะเอาสักหน่อย
ครับ
photobook
ยังไงพี่สิงห์
เป็นไงบ้างครับ
Photobook เป็น photobook ของทาง Baby Bright ครับผมก็
ครับ
พี่พาครับมีตัวอย่างไหมครับผม ไม่มีเหรอครับ
ติดตามในโซเชียลมีเดีย้
ได
ตัวอย่างอยู่ในโซเชียลมีเดียละ
สิงโตเราจะไม่ถามอย่างนี้ตอนพูดเนี่ย โอ้ตอบไม่ถูกเลย
ในโซเชียลมีเดียมีให้ดูเยอะแยะ คือเราจะให้ทุกคนเข้าไปดูกันใช่
พี่พันธ์ถึงกระตุก ไม่มีตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้ชิดใกล้ชิดเรายังเปิดเนื้อดูเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีตรงนี้ ครอบครัว
ครอบครัว
แต่มันเป็นกิจกรรมที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ photobook ของคริสสิงห์นะและ Baby Bright
ครับ
นะครับรวมไปถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ รู้ยัง
ไม่ผมถอยออกมาดูหน้าพี่เฉย
ลักษณะแกถอยหาพวก กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับบอกได้คำเดียวว่าเป็น Exclusive สุดๆของ
ครับ
Baby Bright แล้วก็คริสสิงห์นะฮะจะมีขึ้นจดไว้ได้เลยครับเดือนมีนาคม ปี
ของปีนี้เถอะพี่
ของห้าก็ได้พี่ของห้า
อย่าไป
โอเค
ใช่
ปี
โอเค
นี้ครับเดือนมีนาคมปีนี้ฮะ Exclusive แบบสุดๆนะฮะกับ Baby Bike และคริสสิงห์นะครับยังไงฝากติดตามด้วยก็อัปเดตได้นะครับใน Facebook Fanpage ของ Baby Bike นะครับอยากให้ติดตามทุกๆกิจกรรมของ Baby Bike เลยถ้าเกิดเราอยู่กันมาเป็นครอบครัวแบบนี้เข้าสู่ปีที่3แล้วมันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆปีที่4 5อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากให้ฝากติดตามใน Facebook Fanpage ของ Baby Bike ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับต้องขอบคุณเลยขอบคุณ Baby Bike มากๆนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับคริสสิงห์มาโดยตลอดนะ3ปีมาแล้วแล้วก็รวมไปถึงภรรยาทุกๆคนนะครับดูแลดีแบบนี้นะเพราะฉะนั้นจะไม่ปรบมือให้กับคนนี้คงไม่ได้นะครับปรบมือให้กับพี่พัฒน์หน่อยนะครับ แล้วก็
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญพี่พัฒน์เลยครับคุณพัฒรานะฮะกิจดำรงวินิจกุลนะครับผู้จัดการแผนกสื่อสารการตลาดแบรนด์ Baby Bike นะครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพครับแล้วก็มอบของที่ระลึกครับให้กับคริสสิงห์ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าพี่พัฒน์นี่รักภรรยามากนะทุกคน
ใช่
ผมแบบ
เขาต่อสู้เพื่อพวกเรา
ใช่ อันนี้บอกไว้เลยนะครับทุกคนครับ
ครับผม จุดนี้
สกรีดเลือดออกมานะฮะตัวอักษรหยดออกมาเป็นตัวอักษรภรรยาเลยนะ ประมาณนั้นเลย ครับผม
นี่ก็ หัวหน้าเรือเลยแหละผมบอกได้คำเดียวเหมือนใต้กงอ่ะ ตัวบิวเลยอ่ะ นะฮะ เพราะนั้นทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับก็แน่นอนครับนอกจากคามาดแล้วนะครับ Baby Bike ก็ต้องขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับในการผลักดันให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเพราะทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นเราได้รับการตอบรับที่ดีจากภรรยานะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาโดยตลอดโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
ก็ไม่มีอะไรนะ มันดูเหมือนเขาลืมป่ะ
แจ๊เอาไปใช้อย่าใช้ผิดฝั่งก็พอ
โอเคให้เขาดู
เวลานุ่งอย่าผิดฝั่งก็พอ น่ารัก
น่ารักนะ
ใครอยากได้ เอาแล้วครับ เดี๋ยวคิวจะเปิด pre-order เอง
โอ้
จังหวะนี้แหละคิดจะพักคิดถึงโควิด เอ้า
ครับ
นะฮะและแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเราเชิญ Top Spender นะครับถ่ายรูปนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวทีมงานจะจัดเรียงแถวนะครับเราจะเข้าแถวขึ้นมาถ่ายรูปกันเป็นแบบ group shot อย่างเป็นระเบียบนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณภรรยามากๆนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีนะครับและสนับสนุน Baby Bike และคริสสิงห์มาโดยตลอดสุดท้ายคุณอยากจะพูดอะไรกับ สุดที่รักของพวกคุณไหมครับ
งั้นผมก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่ร้องนะ
ไม่ร้องขอบคุณทุกๆคนมากครับที่วันนี้มาแบบร่วมสนุกกันแล้วก็หัวเราะไปด้วยกันผมเชื่อว่าพวกเราไม่ได้หัวเราะด้วยกันนานมากไม่ได้แบบว่ามาพูดคุยเฮฮาแบบนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้น่าจะมีแค่เฉพาะ กับ Baby Bike กับบ้านเรานะแบบผมรู้สึกว่าทุกคนแบบ ทุกคนสนุกใช่ไหม วันนี้
เฮ้ยอย่า
ใช่ไหม
มีคำว่าใช่ไหมด้วย
เคยได้ยินทุกคนหัวเราะกันแบบนี้อะไรเงี้ยครับพวกผมมีความสุขมากนะอะไรเงี้ยครับก็อยู่หัวเราะด้วยกันแบบนี้แบบเป็นนานๆขอบคุณครับ
ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้เจอกันเป็นจำนวนถือว่าเยอะมากนะถ้าจากที่
เยอะสุด
ไม่เอาไม่ตาแดงไม่เอา
เคยผ่านๆมา ผมอะไม่ได้หยอดตา
โอเค
อ๋อ
คอนแทคบาท
อ๋อ
คอนแทคมา
ครับผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนในจำนวนประมาณเนี้ยแบบคือได้พูดคุยได้เห็น
อบอุ่น
reaction ของทุกคนว่าเฮ้ยคุณมีความสุขไปกับสิ่งที่เราเล่นพูดคุยกันหรือเปล่าเพลงที่เราร้องไปเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเราก็จะถูกอยู่เนื้อบ้างร้องผิดร้องถูกบ้างแต่ว่า
คือใจก็ตั้งใจอยากจะเลือกสิ่งใหม่ๆมาให้ทุกคนฟังนั่นแหละแต่สมองเราอะมันน้อย
ใช่ใช่แต่ว่า แล้วงานของเราอ่ะก็ค่อนข้างที่จะ
เออหน่วยความจำเราน้อยเอออ่ะต่อ
หน่วยความจำก็พยายามหาเพลงที่มันเป็นเพลงที่แบบเราจะร้องกันได้เพราะจริงๆหรือเปล่า
อ่า อืมทำไมถึง
เพราะเพราะเพราะอะไรเพราะอะไรต้องร้องก็ไม่รู้นะครับก็อยากให้ทุกๆคนได้เห็น ใน part ใหม่ๆของเราบ้างหรือว่าได้เจอกันนานๆทีก็อยากให้เขาได้ยินเพลงใหม่บ้างอะไรอย่างนี้บ้างครับผม
เพลงใหม่ๆบ้างใช่ จะเป็นเพลงความลับในใจผมว่าทุกๆคนเขาก็คงอยากฟังนะ
แต่บางทีเขาอาจจะร้องตามได้นะ
คิดถึงความลับในใจไหมฮะ ต้องไว้สักรอบหนึ่งเนาะ
แต่ผมพูดในฐานะพิธีกรและเป็นดีเจนะ
ครับ
พวกคุณร้องเพราะ
โอ้ขอบคุณครับ
ชื่นชมจริงโดยเฉพาะเพลงพิงเมื่อสักครู่นี้คือผมพูดได้คำเดียวว่าเพราะ ไม่มีต่อ
ต่อ
ไม่มีต่อ
<laughs> สายตา
ไม่มีต่อไม่มีต่อ
สายตาผมเนี่ยแบบ
ไม่มีต่อจริงเพราะนะแล้วผมรู้สึกว่าแฟนคลับพวกคุณจะรักพวกคุณเพราะตรงนี้แหละสิ่งที่พวกคุณต้องการจะทำอะไรใหม่ๆมาให้เขา
ไม่มีต่อ
รู้ว่าเจอเมื่อก่อนอาจจะเจอบ่อยมันอาจจะร้องเพลงซ้ำเพลงเดิม เขาพยายามที่จะมาร้องให้พวกคุณฟังเพราะนั้นผมรู้สึกได้ว่า บรรยากาศมวลรวมมันมีแต่ความสุขแล้วมันมีแต่ความอบอุ่นทั้งแฟนคลับเองก็แน่นอนรักพวกคุณอยู่แล้วคุณเองก็รักเขาไม่ต่างแล้วก็อบอุ่นมาก
พี่คิวไม่ตาแดง
ครับ
ไม่ตาแดง
ๆพี่ลืมหยอดคอนแทค
โดนคอนแทคบาท
ใช่พี่โดนคอนแทคบาด
ใช่
อันนี้ก็ช่วยพี่ได้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวน้องอยู่ข้างบนเลยหรือว่าไงจะได้หรือลงไปข้างบนเนาะเดี๋ยวขอตากล้องเลย อยู่ด้านบนเลยอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ให้หันตัวเหมือนตอนเราแทงสวอปอะนะฮะ ได้เลยได้เลยเอาไปกลางหน่อยไหมเอาไปกลางหน่อยไหม ตรงกลางเลยไหม คิดเอาไปกลางไหม ใช้ตัวคู่ เวลาใช้เป็นคู่ จะมีคนหนึ่งปิดไม่มิด อยากปิดมิดต้อง ปกปิดบัง บีบีแตงโมจะช่วยคุณได้ ปกปิดได้แต่รอยสิวแต่ปกปิดความสัมพันธ์ ไม่ได้ เอาทุกคน เราจะต้องหันหน้ามาทางนี้ เพราะถ้าเราทุกคนหันหน้าไปทางนู้นแล้วก็เฟรมที่ออกมามันคงมีไหลเหลือนะครับผมทุกท่านนะครับเราขอเวลาสักครู่นะฮะมองมาที่ผมสักนิด เพราะเราต้องการเฟรมที่มันดู แบบไม่มีใครหันหลังนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมนับ1 2 3ทุกคนอยู่นี้ก็ได้ ถือว่าเป็นอันว่าเข้าใจ นะตอนนี้จะอยู่ยังไงไม่รู้แหละแต่1 2 3ปุ๊บหันมาหน้าเวทีพร้อม1 2 3ยิ้มหวานไอ้ โอ้โหภรรยาน่ารักอ่ะหันไปได้ ขออีกสักช็อตขออีกสักช็อตเอาแบบ mini heart นะหันมาแล้วพร้อมกันแล้ว mini heart ด้วยนะ1 2 3มา น่ารักน่ารักโอเค พี่คิดและพี่สิงห์เดินหน้ามา3 ก้าวครับ เกินครับถอยไปก้าวหนึ่งครับอ๋อ ผมกำลังเล่นพร้อมอ่ะหันมา mini heart นะทุกคน1 2 3มา น่ารักค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่เตรียมของมาให้น้องคริสและน้องสิงห์นะครับเดี๋ยวทีมงานจัดเตรียมนะฮะที่วางไว้ให้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปวางตรงจุดที่จัดเตรียมไว้นะครับน้องจะได้ถึงมืออย่างแน่นอนทุกๆชิ้นนะครับนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไงนะฮะ top fan top fin 20 ท่าน standby ขึ้นถ่ายรูปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ top spender ลำดับ 1 ลำดับ 2 นะครับ 3 4 5 6 ไล่ตามกันไป นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณภรรยาขอบคุณนะเบบี้ไบค์ขอบคุณคริสสิงห์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและเราจะเก็บความทรงจำดีๆแบบนี้เอาไว้จนกว่าจะพบกันใหม่ในเดือน ก็ไปอัปเดตความเคลื่อนไหวได้ใน Facebook Fanpage ของ Baby Bike นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับหมดหน้าที่ของผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เชิญเลยนะครับ Top Spender ครับ1 2นะฮะทีมงานรออยู่แล้วนะครับตามลำดับเลยนะครับส่วน Top Fan Top Fin 20 ท่านนะครับก็ รอนะครับส่วนภรรยาที่เหลือนะครับผมเชื่อว่าก็คงอยากจะอยู่ในบรรยากาศ เราก็ไม่ห้ามกันนะครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ออกจากฮออย่างเป็นระเบียบนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับมาเลยครับลำดับที่1 2 3ลำดับขึ้นมาได้เลยนะครับ ทีละคนทีละคน ทีละคนนะครับแต่ว่าเรา stand โอเค เสร็จแล้วเอาปรบมือให้กับคริส พีรวัสและ Singto ปาชญานะครับ ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนนะฮะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เก็บความประทับใจความสุขครั้งนี้ไว้เจอกันใหม่มีนาคมกับ Baby Bike ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ